ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ตรงกับวันที่ 27 สิงหาคม 2527 วันนี้เป็นวันบันทึกเสียง ความจริงวันนี้ก็ยังป่วยไข้ไม่สบายมาก นอกจากเป็นโรคทางท้องแล้ว ก็ยังมี โรคไข้หวัดเข้ามาเล่นสงอมแงม แต่ว่าพอมีแรงบ้างเล็กน้อยที่ต้องมาพูด ก็เพราะว่ามีเรื่องควรจะพูด เพื่อความเข้าใจถูกของบรรดาท่านพุทธบริษัท ตอนนี้เป็นเล่มที่สองเริ่มต้น เมื่อจบเล่มที่หนึ่งตอนนั้นได้พูดถึงฐานะของวัดบางนมโค และบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่วัดบางนมโค ว่าท่านเป็นคนในสมัยนั้นไม่คนสมัย เป็นคนไม่รู้ง่าย นั่นก็หมายความว่าอาตมาป่วยมาทั้ง2 ปี ต้องอยู่โรงพยาบาลท่านก็ตอบว่าไม่รู้ ต่อมามาพักฟื้นที่วัดชิโนรสอีก1 ปี ท่านก็บอกว่าท่านไม่รู้ แล้วต่อมาใช้เวลาทั้งหมด27 ปี ปีพ.ศ. 2527 บางคนเพิ่งจะรู้ว่าอาตมายังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าทั้งนี้ก็ไม่ใช่โทษใครบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท เป็นเรื่องกฎของกรรม แต่ว่าท่านฟังแล้วขอได้โปรด ทราบว่าอาตมาพูดมาถอยหลังไป27 ถึง 30 ปี ไม่ใช่ชาวบางนมโคในสมัยปัจจุบัน ชาวบางนมโคในสมัยปัจจุบันนี้เป็นชั้นลูกชั้นหลานไปแล้ว สำหรับท่านในสมัยนั้นต่างคนก็ต่างตายกันไป ไอ้ถามว่าอาตมาได้ทำผิดคิดร้ายอะไรไว้มากหรือ คนชาวบางนมโคทั้งหมดจึงไม่สนใจความจริงไม่ใช่ไม่สนใจ คนบางนมโคเวลานั้นตกอยู่เป็นคนสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งสนับสนุนวัด แต่อีกกลุ่มหนึ่งเบียดเบียนวัด คำว่าเบียดเบียนวัดก็หมายถึงว่าวัดต้องอยู่ภายใต้อำนาจ ใครจะเป็นเจ้าวาดก็ตาม จะต้องอยู่ในฐานะเป็นใต้อำนาจของท่านผู้มีอิทธิพลในสมัยนั้น จึงจะอยู่เป็นสุข แต่ว่าพอสมัยที่อาตมาไปเป็นเจ้าวาด ก็ท่านหลายก็ทราบอยู่แล้วว่าถ้าอะไรถ้าผิดธรรมผิดวินัยอาตมาก็ยอมไม่ได้ เรื่องที่จะสะดุดใจกันหนัก ถึงกับการประกาศเป็นศัตรู ก็มีอยู่เฉพาะเรื่องเดียวคือเรื่องเงิน เรื่องเงินนี่ว่าอาตมาเข้าไปรับตำแหน่งเจ้าวาดใหม่ๆ ตรวจสอบบัญชีที่หลวงพ่อปานทรงบันทึกไว้ ท่านเขียนไว้ด้วยลายมือของท่านเอง ว่าเงินฝากคนนั้นไว้เท่านั้นฝากคนนี้ไว้เท่านี้ อาตมาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเวลาการผ่านมาตั้งหลายปี เงินจำนวนนั้นจะมีอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบ จึงได้เชิญท่านเจ้าของที่เจ้าของชื่อที่หลวงพ่อปานเขียนชื่อไว้ ว่าฝากเงินไว้ ถามท่านท่านก็ยอมรับว่าเป็นความจริง ถามถึงยอดเงินตามจำนวนที่พ่อปานเขียนท่านก็บอกว่ามีจริง แต่คำว่ามีบรรดาญาโยมพุทธบริษัทต้องคิดเหมือนกัน เวลาการผ่านมาหลายปีเนี่ยถ้าเป็นต้นไม้มันก็ผลิดอกออกผล อาตมาก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นก็ถามว่านา ถ้าอาตมาจะนำมาก่อสร้างนาจะเห็นชอบด้วยไหม ท่านผู้นั้นก็บอกว่าเห็นชอบด้วย ถามว่าไม่เดือดร้อนหรือเขาบอกไม่เดือดร้อน จึงบอกท่านว่าถ้าต้องการจะแจ้งให้ทราบก่อนล่วงหน้า7 วัน อาตมาก็เริ่มทำการก่อสร้าง แต่ท่านบุญนั้นท่านก็ดี ท่านมีจริยาเรียบร้อยเป็นคนมีจริยานิ่มนวลมาก ก็ไม่เห็นมีอะไรแจ้งไปทีไรท่านก็นำมาให้ทุกที และการที่แสดงออกด้วยการรังเกียจหรือการโกรธก็ไม่มี แต่ก็ต่อมามีเรื่องแปลกอยู่จุดหนึ่ง นั่นก็คือไม่ใช่ตัวท่านเอง เป็นคนอื่นที่อยู่ข้างเคียง แสดงความโกรธแค้น ถึงกับไปพูดว่าไอ้หมานี่มันสำคัญมาก เอาไว้ไม่ได้ถ้าเจอหน้าจะต้องยิงบ้างเจอหน้าจะต้องฟันบ้างสวนทางจะต้องฆ่าเสียบ้าง จึงกระทั่งคนที่รับฟังทนไม่ไหว ก็มีคนกลุ่มหนึ่ง มาแจ้งให้ทราบว่าคนพวกนั้นไปพูดอะไรที่ไหน แล้วก็แสดงการโกรธเคือง จึงได้บอกเขาว่าพี่หรือน้าก็ตาม อย่าเพิ่งโกรธเขาเลยเขาอาจจะพูดด้วยความเมาก็ได้ ถามว่าที่เขาปรารภเรื่องนั้นเป็นเพศอะไรเป็นเหตุ เขาบอกเงินเนี่ยอยู่มาตั้ง10 ปี 20 ปีแล้วก็ปานฝากไว้ แล้วเจ้าอาวาสก็ผ่านมา2 องค์คือหลวงพ่อเล็กกับพระอาจารย์เจิม ก็ไม่มีพระองค์ไหนที่มาขอเงินเอาไปทำการก่อสร้างไม่ขอเบิกเงิน เขาก็เก็บเขารักษาเขาไว้ แต่ว่าเจ้าหมานี่มาเป็นเจ้าอาวาสหน่อยเดียวมันเบิก ทำให้สร้างความเดือดร้อนใจความจริงเสียงนี้นะ เมื่อฟังกันไปจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เสียงคนที่เขารับเก็บเงิน เป็นเสียงคนอื่นนี่เป็นจุดสะดุดจุดหนึ่ง ที่อาตมาขอเบิกเงินของวัดจึงเก็บไว้นานแล้ว เอามาใช้จ่ายในการก่อสร้างแต่ว่าท่านผู้เก็บรักษาไม่ได้พูด แต่คนอื่นที่มีสภาพใกล้เคียงกับโกรธ นี่จุดหนึ่งที่คนกลุ่มหนึ่งที่เกลียดอาตมา แล้วก็จุดที่สอง เรื่องการเงินเหมือนกัน หลังจากงานนมัสการวัด ถ้าตอนนั้นอาตมาเข้าไปรับงาน เงินของสงฆ์นี่นอกจากที่หลวงพ่อปานบอกว่าฝากเขาไว้หลายสิบปี มันอาจจะเกิน10 ปี แล้วไม่มีตัวเงินอยู่เลย ทีนี้ต่อมาก็คิดว่าทำยังไงวัดจึงจะมีเงิน ไปตรวจบัญชีงานประจำปีเห็นกำไรสุทธิ200 บาท ทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าทายกหรือกรรมการวัดจะโกง เพราะว่าเวลานั้นเวลาจัดงานจริงๆคนร้องแรงเต็มที คนไม่มีมาในงานนมัสการซึ่งปิดกับสมัยที่พ่อปานอยู่มีชีวิตอยู่มาก อาตมาก็ดำริ ว่าเราจะประกาศเกียรติคุณของหลวงพ่อปานคนเคยเคารพนับถือมามาก แต่ได้ว่าเวลานี้คนลืมหลวงพ่อปานไปเสียแล้วเพราะวัดไม่ประกาศให้ทราบ จึงหาทางจะนำเรือออกไปประกาศงานวัด แจ้งคือเข้าเขตเข้าสายสุพรรณบุรี เพราะว่าในสมัยนี้พ่อปานมีชีวิตอยู่คนสุพรรณบุรีเคารพนับถือหลวงพ่อปานมาก แต่ก็มันนอนนึกว่าค่าเรือของเขานี่เขาให้เช่าเดือนละ 1,500 บาท เดือนละ 1,500 บาทนี่ต้องออกค่าน้ำมันเองนะ เอาค่าเช่าเรือ เครื่องขยายเสียงก็ไม่มีต้องเช่าเครื่องขยายเสียงอีกเดือนละ 1,000 บาทสมัยนั้นเงินค่าเงินแพงมาก ถ้าเราเดินทางไปแบบนี้ถ้ามีรายได้ต่ำกว่าวันละ100 บาท ก็หมายถึงว่าต้องเป็นหนี้แล้วก็ต้องเป็นหนี้อย่างชนิดไม่มีอะไรชำระเขาด้วย ทั้งนี้เพราะอะไร ก็เพราะว่าสตังค์ของวัดไม่มีเลย อาตมาก็เป็นคนไม่มีสตังค์ไม่เก็บสตังค์กับเขาเป็นนักเทศน์ก็จริงแหละแต่ว่า ไม่ได้สะสมเงินทองไว้ วันนี้เสียงกระแอมไอมากโปรดทราบเพราะเสมหะยังพันคอมาก ก็ไปนั่งนอนคิดว่าทำยังไง แล้วก็ท่านผู้เก็บรักษาเงินนี่แหละ ที่อาตมาต้องชมท่านท่านเป็นคนดีจริงๆมีจริยานิ่มนวลท่านมาก็ปรึกษากันว่าจะทำยังไง ในเมื่อต้นทุนมันไม่มี ค่าใช้จ่ายอย่างน้อยต้องถึงวันละ100 บาท แต่จริงๆแล้ววันละ100 บาทมันก็ไม่พอ น้ำมันเครื่องยนต์ทั้งสองเครื่อง คนที่ไปในเรือก็ต้องจ่ายสตังค์ แล้วค่าอาหารการบริโภคก็ต้องกิน ทุกอย่างก็เป็นเงินหมด ท่านผู้นี้ท่านก็ดีท่านบอกว่าก็ลองดูครับ ผมคิดว่าอย่างน้อยๆมันก็ต้องมีทุนกันบ้างเขาคงให้บ้าง ก็บอกกับท่านว่าไปคราวนี้ไม่ได้ไปหวังหาเงิน ต้องการอย่างเดียวคือประกาศเกียรติคุณพระปานให้บรรดาญาติโยมทราบเพราะเวลานี้ท่านลืมกันซะแล้ว ท่านก็บอกว่าเอา แล้วก็เป็นเรื่องน่าแปลกจุดหนึ่ง นั่นก็คือนอนกลางคืนภาวนาอยู่ตอนดึกประมาณ 2:00 เศษ ได้ยินเสียงคนพูดจะเป็นเสียงผู้หญิงก็ไม่ใช่จะเป็นเสียงเด็กก็ไม่ใช่เสียงก้ำกึ่งกัน มันนั่งพูดข้างหลังว่าไปได้ไปได้ช่วยกันช่วยกันฉันจะช่วย ก็เป็นว่าตัดสินใจไปตามเสียงนั้น ตามคำแนะนำของท่านผู้พูด คือท่านผู้รักษาเงินท่านก็แนะนำว่าควรจะไป เพราะวัดเราโทรมเต็มที ที่ความจริงคนเก็บรักษาเงินจริงๆท่านไม่ได้เจ็บใจ แต่คนอื่นมาเจ็บใจก็สงสัยเหมือนกัน สมมติว่าท่านเอาเงินของท่านให้พวกนั้นกู้ไป เวลาวัดต้องการท่านอาจจะต้องเรียกเงินของท่านคืนคนอื่นก็ไม่เจ็บใจ ก็เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ถอยเรือออกจากวัด อิเละเพพะแค่ตลาดบ้านแพนนิดเดียวกว่าจะถึงก็เที่ยง แล้วก็เดินทางเรื่อยเข้าไปในเขตจังหวัดสุพรรณบุรี พอไปถึงเขต ตำบลบ้านสดพระไผ่กงดิน ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจอำเภอบางปะมาหลายท่านนั่งไปกับเรือด้วย ท่านเป็นสายตรวจก็เข้าไปเป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อนกันแล้วไปช่วยทำงานด้วย ญาติโยมพุทธบริษัทเวลานั้นเอารูปหล่อหลวงพ่อปานไปด้วย ทุกคนลงมาในเรือก็ต่างคนต่างร้องไห้ต่างคนต่างกราบ ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่ที่มีอายุมากๆร้องไห้ คิดถึงหลวงพ่อปานจอดแต่ละท่าก็ต้องใช้เวลานานๆท่านทำบุญกันบ้างไม่ทำบ้างไอ้เรื่องทำบุญไม่สำคัญ ท่านก็เรียกลูกเรียกหลานประกาศคุณงามความดีหลวงพ่อปานให้ลูกหลานทราบ ต่อมาการที่มีตำรวจไปในเรือ ข่าวก็ไปถึงวัดบางนมโค ว่าเวลานี้เรือของวัดบางนมโคที่ออกประกาศเกียรติคุณหลวงพ่อปานถูกจับตำรวจนั่งเต็มลำ เวลานั้นท่านรังสรรค์รังสิกุลเป็นนายอำเภอเสนา คณะกรรมการวัดทายกก็ไปถามท่านท่านก็บอกว่าไม่เป็นไร เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องอะไรเป็นเรื่องบอกบุญและประกาศเกียรติคุณกันถ้ามีเรื่องเขาต้องส่งมาที่นี่ แต่ตามข่าวก็ว่าถูกจับอาวุธปืนในเรือด้วย ท่านบอกว่าเรื่องอาวุธปืนไม่เป็นไร ก็มีใครคนหนึ่งคนใดคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของเขารับมันก็หมดเรื่องกันไป แต่ความจริงการไปคราวนั้นปืนมีหลายกระบอก แต่ไม่ใช่ปืนของทางวัดแต่เป็นปืนของคนที่ไปกับเรือเป็นปืนของตำรวจ ตำรวจบางคนมีทั้งปืนสั้นปืนยาวแต่เขาไม่ได้จับเนี่ย เป็นว่ากรรมการวัดกับพรรคพวกชุดหนึ่งไป ก็ไปถามตามความเป็นจริงเขาบอกเรื่องไม่มีอะไรเลยเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาช่วยงานต่างหาก ไม่ใช่ว่าเขาจับ เป็นว่าคุยกันไปคุยมาตอนเย็น ก็มีนายบุคคลที่นั่นกลุ่มหนึ่งออกปากบอกเงินมีมากไหม ขอยืมสัก 5,000 เถอะ ก็เลยบอกว่ามันจะมีมากอะไรที่เขาทำบุญมาก็กินไปหมด โดยมากไม่มีอะไรต้องเสียค่าน้ำมัน เสียค่าน้ำมันทั้งสองเครื่องเครื่องยนต์และเครื่องไฟฟ้า ต้องเสียค่าแรงงานคนงานต้องเสียค่าเช่าเรือค่าเช่าเครื่องไฟฟ้า แล้วก็กินมันก็ไม่เหลือ ก็ฟังแล้วก็เห็นใจแต่ความจริงเป็นเรื่องเขาไม่พอใจ มาทราบทีหลังว่าคนออกปากเขายืมเงินนี่ไม่พอใจ แต่จะถือใครเลยเขาท่านตายไปหมดแล้ว ต่อมาก็เรือไปถึงอำเภอสามชุก ก็มีท่านกรรมการอีกคนหนึ่งบอกลูกชายไป ว่าเงินมีมากไหมให้เขายืมสัก 8,000 บาทจะไปซื้อเสามาขาย ก็บอกว่าเงินเท่าที่เห็นนี่มันไม่ใช่เงินเก็บ มันต้องเป็นเงินจ่ายนอกจากจะจ่ายกินจ่ายค่าเช่า เครื่องค่าเช่าเรือค่าคนงาน ก็ยังซื้อของซื้อไม้ไปสร้างวัดเวลานี้ยังให้เขาไม่หมด เขาเห็นว่าพอมีรายได้เขายังให้เชื่อ จุดนี้อีกเขาก็ไม่ชอบใจ และต่อมามีบุคคลคนหนึ่ง มาแนะนำบอกว่าเงินรายได้ของวัดงานประจำปี หลังจากวัดเคยได้200 บาท ปีแรกไปจัดงานที่นั่นน้ำท่วมจัด ได้กำไรสุทธิ 9,000 บาท ต่อมาก็เป็น 12,000 บาท ไม่ปี 20,000 เศษไม่ปี 30,000 เศษไม่ปี 40,000 เศษ จนกระทั่งถึง 60,000 บาทเศษ แต่ก็แต่ละคราวเมื่องานเสร็จก็ชำระหนี้หมดทันที หักค่าใช้จ่ายที่จ่ายจริงๆไม่เก็บไปเลย หมดแล้วก็ชำระหนี้กับเจ้าหนี้ต่างๆเงินมันก็ไม่เหลือ ท่านผู้นั้นคิดว่าเงินเหลือ จึงได้บอกว่าเอาเงินเอางี้ก็แล้วกัน เงินงานวัดทั้งหมดเนี่ยผมจะไม่ให้เขากู้ แล้วก็ดอกเบี้ยจะส่งวัดตามกฎหมายส่วนที่เหลือเป็นเรื่องของผม ก็ว่าทำอย่างนั้นไม่ได้เงินญาติโยมพุทธบริษัทเขาทำบุญมา แต่ก็บอกเขาบอกว่าจะชำระหนี้ก็ต้องชำระหนี้ให้เขา วัดเป็นหนี้อยู่วัดก็ต้องชำระหนี้ทำแบบนั้นไม่ได้ นี่เล่าอย่างย่อ รวมความว่าปัจจัยเรื่องเงิน เป็นปัจจัยคนหนึ่งคนหนึ่งคนกลุ่มหนึ่งโกรธมาก ที่โกรธมากก็ถึงว่าคิดอยากจะฆ่าคิดอยากจะไล่ แต่คนอีกกลุ่มหนึ่งก็มีความหวังดี คิดจะช่วย เกือบจะมีการต่อสู้กันหลายครั้ง เกือบจะต้องประหารกันก็บอกอย่าทำอย่างนั้นเลย เขาก็พูดไปงั้นเขาด่าข้างนอกเราจะไปโกรธอะไร แต่ทั้งนี้ก็ต้องขอบใจคนอีกคนหนึ่งตายไปแล้วเหมือนกัน คุณชมแล้วเราเรียกว่าพี่ชม ใครๆก็เรียกว่าพี่ชมเป็นนักเลง พี่ชมนี่แหละเป็นคนให้ชีวิตให้ความปลอดภัยอยู่มาก และประกอบกับคนอื่นที่มีความหวังดีแล้วก็ความจริงคนที่หวังดีจริงๆนะค่อนตำบล คนที่ประทุษร้ายจริงๆนะไม่กี่คน ทีนี้จะมาถามว่าทำไมจะมีการทอดทิ้ง เรื่องนี้ก็มีความจำเป็นเพราะแต่ละตำบล ย่อมมีคนที่มีอิทธิพล คนที่มีอิทธิพลนี่มีอำนาจ สามารถจะบงการอะไรก็ได้มีอยู่คนหนึ่ง เมื่อพูดอะไรไปแล้วทุกคนต้องยับยั้งตามเขา อาตมาก็ทราบว่าเขาผู้นั้น เป็นคนยับยั้งคนก็ไม่ได้โกรธถือเป็นเรื่องธรรมดา นี่เป็นเรื่องภายนอกนะ แล้วก็ไว้เรื่องหนึ่งที่เรื่องจะต้องเกิดแบบนั้นก็เป็นไปตามคำสั่ง ที่วันบวชวันแรกหลวงพ่อปานเขาเรียกเข้าไปอบรม ในตอนดึกท่านบอกว่า ถ้าอยู่ที่วัดนี้ถึง20 ปีให้ออกจากวัด ถ้าคุณไม่ออกจากวัดจะเอาดีไม่ได้เรื่องนี้น่าจะจริง ว่าต้องต่อสู้กับอารมณ์ที่คนที่มีใจไม่เสมอกัน คนที่มีกำลังใจไม่เสมอกันมีอย่างนั้นต้องใช้อารมณ์ต่อสู้มันก็ยุ่ง แต่ก็พยายามหักอารมณ์ข่มใจตามระเบียบของพระ จึงแปลว่าเมื่อถึงเกณฑ์20 ปี จึงมีเหตุอย่างนี้คือการป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้น แล้วก็เป็นปัจจัยอันหนึ่งที่ความจริงเบื่องานประเภทนี้มาก มีความต้องการอย่างเดียวคืออยากจะอยู่คนเดียว เรื่องการกินนั้นไม่สำคัญ หุงข้าวกินเป็น กับข้าวมีน้ำปลาหน่อยมีพริกหั่นนิดกินได้สบายๆ อยากจะอยู่อย่างสงบสงัดไม่มีกังวล ก็อยู่วัดบางโคนนอกจากจะกังวลในวัดที่เขาสร้างนอกวัดมาก ซึ่งคนพวกนั้นเขาเห็นแต่เขาไม่ยอมรับทราบ ก็รวมความว่าด้วยกฎของกรรมนี้เป็นปัจจัยบันดาลอย่างหนึ่งให้คนทอดทิ้ง ก็เหมือนกับพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนที่จะบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นเหตุบันดาลให้ปัญญวัคคีย์คือฤาษีทั้งห้าเบื่อหน่ายหนีไปป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมื่อมีความสงัดเกิดขึ้นองค์สมเด็จพระภควันยังได้บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ อาตมาก็เหมือนกันถ้ามีคนประคับประคองอยู่คงทิ้งวัดมาไม่ได้ตามคำสั่งหลวงพ่อปานเหตุผลไม่พอ ในบางจุดก็บอกมีคนไล่มานี่ไม่จริง ยังไม่มีใครเขาไล่ ออกมาแล้วตั้งหลายปีตำแหน่งเจ้าวาดเขายังไม่จำหน่ายเลย เจ้าวาดองค์ปัจจุบันนี้ไปรักษาการอยู่ตั้งหลายปี อาตมาก็ไม่ทราบเมื่อทราบแล้วก็หาทางออกให้มันถูกต้องตามบทบัญญัติของ พระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์ แต่เมื่อว่าเรื่องนี้ก็ขอพูดสรุปสั้นๆว่าเหตุมีอย่างนี้นะ ในรายการหนึ่งเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2527 คิดว่าเดือนพฤศจิกาวันที่ 25 จะไป พาคณะศิษย์ไปนมัสการหลวงพ่อปานที่วัดบางนมโค ก็เลยเดินทางไปรถ 3-4 คัน การเดินทางไปนี่จะไปสอบดูว่าทางรถวิ่งเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ เวลาไปจริงๆเวลามันต้องเนิ่นนานกว่านั้น เตรียมข้าวอาหารปลาข้าวปลาอาหารไปเสร็จ และก็ไม่ได้แจ้งให้ทางวัดทราบคือไม่อยากจะรบกวน ครั้นเมื่อไปถึงแล้วเพลพอดีถึงหลังวัด <coughs> พระท่านก็เริ่มฉันกันมีพระองค์หนึ่งมานิมนต์ไปฉันข้างบนก็บอกไม่ต้องแล้วครับ ผมมีอาหารมาฉัน เดินดูวัดก็ชื่นใจ มองดูลานวัดเห็นมันแคบไปก็สงสัยว่าตาเราไม่ดีได้ยังไง เมื่อท่านเจ้าวาดลงมาท่านก็บอกว่ามันแคบไปจริงๆเพราะต้องตลิ่งมันพังไป3 วาเศษ เขื่อนเก่าที่พ่อปานสร้างไว้พังท่านมาสร้างเขื่อนใหม่ แล้วก็ทำลูกกรงหน้าวัดสวยสดงดงามอันนี้ต้องเห็นความอุตสาหะวิริยะของท่านเต็มใจทำจริงๆแล้วก็มีความสามารถเป็นพิเศษพระวัดบารมโคนี่ ถ้าพูดตามส่วนถ้าเอาเงินตามบนมันก็เลี้ยงตัวไม่รอด เจ้าอาวาสต้องเก่งจึงจะสามารถหาเงินมาทำแบบนั้นได้ แต่การทำแบบนั้นน่ะมันหนัก เพราะต้องจ้างเขารื้อแล้วก็จ้างทำเสียเงิน2 ชั้น แต่ก็ทำได้น่าปลื้มใจดูบริเวณวัดก็เทพื้นเรียบ ก็ต้องใช้เงินมาก คันไปดูทางด้านหลังวัดหลังวัดจริงๆในที่ลุ่มมาก หนทางที่เดินไปกุดังในความจริงมันท่านหลวงพ่อปานนั้นทำสะพานสูงเข้ามาประมาณเมตรเศษ อาตมาจำไม่ได้ว่าเมตรเศษหรือ2 เมตรนี่จำไม่ได้ ต้องมีสะพานเดินที่ดูความลึกจริงๆก็ต้องไปดูที่โกดัง โกดังน่ะต่ำเป็นหลุมลงไปเท่าไหร่ เห็นว่าพื้นจริงๆของวัดเป็นอย่างนั้น แต่เจ้าวาดก็นำดินมาใส่ซะสูงทั่วบริเวณหมด ตอนนี้เป็นการทำบุญ หลังพระแน่ และทำบุญก้นวัดจะก้นตูดพระแน่ทั้งนี้เพราะอะไร ญาติโยมที่ไม่เคยผ่านไปก็คิดว่าวัดจะมีดินดอนขนาดนั้น ก็เลยไม่ได้คิดว่าท่านเจ้าว่าจะเหนื่อยขนาดไหน และหนักขนาดไหน แต่ความจริงๆแล้วการถมดิน ถึงแม้ว่าจะซื้อถูกก็ปริมาณมากเกือบทั่วบริเวณวัดไม่ใช่ของเล็กน้อยเลย อาตมาเดินไปก็อดชมความดีของท่านไม่ได้ ต่อมามาดูพระอุโบสถ พระอุโบสถภายนอกซุ้มนี่สมัยก่อนทำไว้แค่เขียนสี แล้วก็หน้าบันด้านหลังด้านตะวันออก ก็ไม่ได้ทาสีเลยเป็นปูนซีเมนต์เฉยๆคราวนี้แพรวๆเต็มด้วยยับเป็นแก้วระทอง นั่นก็เป็นความสามารถของบรรดาเจ้าวาดองค์ปัจจุบันคือพระครูวิหารกิจจานิยศ เจ้าวาดปัจจุบัน รวมความว่าเดินไปก็ชมความสามารถของท่านไป จุดหนึ่งก็ไปเห็น กระท่อมคือกุฏิทำด้วยคอนกรีต ถ้าทำด้วยคอนกรีตเป็นกระท่อมเล็กๆเป็นที่เจริญพระกรรมฐานก็ดีใจ ว่าวัดบางนมโคกำลังฟื้นความดีเดิมขึ้นมา แต่การทำอย่างนี้ญาติโยมพุทธบริษัท ก็จงอย่าคิดว่ามันทำง่ายนัก เพราะพระทุกองค์ไม่มีเงินในกระเป๋า จะต้องอาศัยกำลังใจของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท บางท่านก็คิดว่าทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้ ทุกคนอยากทำให้มันดีแสนดี แต่ถ้าว่าการทำในบรรดาญาติโยมทั้งหลายต้องอาศัยเงิน ถ้าญาติโยมไม่ศรัทธาเสียแล้วก็หมดท่ากัน รวมกว่าการที่จะไปวัดบางนมโคคราวนี้ ทั้งนี้ก็เพราะว่าทุกๆปีที่เข้าพรรษามาหลายปีแล้ว ท่านพระครูวิหารกิจจานุยุต ท่านก็มาทำวัด นมัสการประจำปีทุกปีเห็นใจท่าน ความจริงก็คิดว่าร่างกายมันก็ทนไม่ไหวแก่แล้วก็ไม่อยากจะไปข้างไหน แต่เนื่องในความดีของท่านที่พระบาลีตรัสว่าปูชาและปฏิปูชัง วันโกปริวันทนัง ผู้ไหว้ย่อมได้ไหว้ตอบผู้บูชาต้องรับการบูชาตอบ เมื่อท่านดีก็ควรจะไป แต่คิดว่าการไปก็ควรจะไปเป็นครั้งสุดท้าย ร่างกายไม่ไหวจริงๆก็ลงความว่าไปถึงวัดแล้วก็เห็นคุณเจริญทรงพร เป็นกรรมการวัด และคุณถวันเวียงวังเป็นกรรมการวัดก็ดีใจ เพราะคนสองคนนี้มีประวัติดีดีเด่นมาตลอดมา คุณเจริญทรงพรจบนักธรรมเอก คุณถวันเวียงวังเป็นอดีตครูประชาบาล ที่ว่าสองคนนี้รู้จิตใจรู้ความเป็นมาว่าอาตมาดีมากเคยร่วมงานกันมาตลอดงาน ท่านเป็นทั้งสองคนเป็นคนดีจริงๆเมื่อเห็นว่าสองคนเป็นกรรมการวัดก็ดีใจคิดว่านับแต่นี้เป็นต้นไป อาจจะเป็นมานานแล้วก็ตามคิดว่าวัดเจริญรุ่งเรืองแน่ เพราะว่าคนที่ดีมีความรู้มีศีลธรรมมีเหตุมีผล ก็มายั่วร่วมในกองการกุศลของวัดวัดก็ต้องเจริญทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามปกติ นั่นก็หมายความเงินให้มาแบบไหนก็ต้องไปแบบนั้น ก็ต้องถือว่าท่านเจ้าอาวาสคือพระครูวิหารกิจจารยุทธเป็นคนมีโชคดี ที่ได้สองคนมาเป็นกรรมการวัดนอกจากนั้นจะมีใครบ้างอาตมาก็ไม่ทราบ เพราะวันนั้นเห็นสองคน เห็นบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่เคยรักเคยชอบอย่างพี่สระพี่แจ๋ว มาหาท่านก็บ่นอยากคิดถึงความจริงอาตมาก็คิดถึง แต่ทุกคนทุกต่างคนก็ต่างแก่สองพี่ในแก่กว่าอาตมา อาตมาแก่ขนาดนี้จะไปไหนไม่เคยไหวสองพี่ยังหนักใหญ่ ก็ต้องขอขอบใจที่ท่านอุตส่าห์มาเยี่ยม ท่านก็บอกว่าคิดถึงอยากจะไปเยี่ยมปะโทจะมาได้ยังไง แก่มากแล้ว แต่ถึงอะไรก็ดีก็ต้องขอบคุณคนดี ทั้งนี้ก็มีข่าวมาเรื่อยๆว่าคนทางบ้านโคคิดถึง และอยากจะมากันให้การออกจากบ้านก็เห็นใจ มันต้องใช้เงินใช้ทองอาตมาเดินทางไปชั่วคราว ไปนิดเดียวรถ3 คัน หรือ4 คันอ๋อรถจริงๆนะ5 คัน ถ้าคิดค่าใช้จ่ายจริงๆก็10,000 บาทเศษๆนี่บรรดาญาโยมพุทธบริษัท ไปทางไหนมันก็ต้องใช้เงินถึงว่าจะไม่ออกเองก็ตามคนอื่นออกก็ต้องใช้สตังค์เหมือนกัน ก็รวมความว่าหน้านี้ สำหรับคัสเศษนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ เพราะสัญญาณบอกเวลาหมดแล้วขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้อ่านรับฟังสวัสดี